สวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับแมนุกี้ช่องอดิศรแฟมิลี่ค่ะ หลังจากที่ลุงพลนะคะ เดินดูความคืบหน้านะคะ ในการเตรียมสร้างบ้านให้กับยูทูบเบอร์นะคะ ฝั่งด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นของพ่อฟื้นนะคะ และลุงพันธ์ค่ะ ตามมาด้วยเดินมาดูนะคะ บ้านของพี่แอนนะคะ ที่ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ โดยความเป็นห่วงเป็นใยนะคะ ที่ลุงพลเพิ่งเดินทางกลับมาจากศาลจังหวัดมุกดาหารนะคะ
มีกติกาเนี่ยเวลามันไลฟ์สดอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มีกติกา
กติกาอะไรลุง
ถ้า ถ้า เอฟ ซี ส่งสติกเกอร์ให้มันก็จะโดนปะแป้ง
เออ
ถ้าอะไรวะมันตั้งกฎกับลูกอ่ะ ถ้าเกิด เอฟ ซี สั่งสั่งของปุ๊บมันก็จะไปแป้งต้นอ้ออะไรเนี่ยสาวอ่ะ แต่ส่วนใหญ่ละหน้ามันเละ ใส่ได้ เดี๋ยวก็ปะเดี๋ยวก็ปะพอแล้วลูกพอแล้วลูกพอแล้วลูก
ครับผม
ดูรายแรกเฮ้ยเอาขนาดนี้เลยเหรอ เออยายย้อยก็นั่งขำไปนะยายย้อยนั่งขำอืม เออมันเรียกแขกดีนะ
ลุงจิมอ่ะ
เดี๋ยวคืนนี้เราจะไลฟ์ทาปาแป้งเหมือนกันนะครับ
เลียนแบบ
เลียนแบบ
ไปเตรียมแป้งมาเลย
เราจะทำสาวน้อยตกน้ำด้วยนะ
ค่อยค่อยไม่ทาต่อไปตอนเย็นขึ้นไลฟ์ก็จะด่าอย่างเดียวไม่ทา
อ้าวแจ๋วแจ๋วหน้าค่อยได้มีคอนเทนต์ต่อ
สติ๊กเกอร์สีม่วงลุงก็ปะแป้งหมดกระป๋อง
ไม่รู้มันสีอะไรไม่รู้มันส่งมาให้
เออ ลุงสีม่วงเยอะสุด
มันขึ้นอยู่กับ YouTube เขาตั้งขึ้นมาไม่ใช่เหรอ
ไม่สีสีม่วงกับสีแดงนี่นะ
และแล้วแต่ยอดของของไอของจำจำนวนที่ส่งอะครับจำนวนเงินที่ส่ง
แต่สีม่วงก็โอเค
ใช่
สีม่วง
เอฟ ซี ดูคลิปนี้แล้วตอนเย็นส่งสีม่วงมาให้ลุงจิมมี่
ต้องปุ่มอะไรวะ วันเดียวเสร็จไหมเนี่ย ฝ้าเนี่ย ฝ้าแขวนน่ะ
เมื่อคืนผมส่งให้ลูก
ถ้ายิงมุมได้แล้วก็ว่ามันน่าจะมันน่าจะเร็ว
รัวรัว
แล้วเราก็
ดีใจ
ไปเห็นมันบางยูทูบหน่อย
ถ้ายิงระดับได้แหละ
อ๋อมันต้องมี
ระดับ ล้อมรอบแล้วก็ร้อยสายลงมา
ใช้ใช้ลวด ใช้ลวดสอดแล้วก็เกี่ยวหาระดับไซส์ระดับเชือก
ตัวพื้นที่นะครับ
ก็ถ้า
ไปลงคลิปแล้ว
มันถ้าเกิดเราทำไม่เป็นก็รื้อหลังคาชิดออกสักสองแผ่นนะแล้วก็ดูว่า
อ้าวหลังคาพิชิต
เห็นเลย
ครับ
ชิดเอ้ย ชิดนี่เอเอ้ย
มันเข้าไม่ได้ถ้าเกิดเราทำฝ้าไม่เป็นแล้วก็ขึ้นหลังคาไงก็รื้อหลังคาออกสองแผ่นแล้วก็มองดู
แจ๋วแจ๋วหัวหน้าแจ๋ว
ไม่ค่อยมาอยู่รื้อเลยบ่ลุง
เออมันไม่ค่อยอยู่เนี่ยชิดอ่ะ หรือเลย
โอเคนะครับขออนุญาตจบคลิปกันนี้นะครับ
ลุงก็ลงตัวพื้นที่นะครับบ้านพี่แอนนะครับ
ถ้าเกิด
สวย
กลัวนกเข้าเนาะ
เป็นค่อยค่อยเปลี่ยนสีเขียว บนโอมต้องสีเขียว
อันนี้มัน
แค่นั้นมันนกเข้าได้
เดี๋ยว ฮะ
ลุงพลหาย
เดี๋ยวรอดูรอดูรอดูบ้านนางรำค่อย เขียว
ได้ไหมพี่แอน ไอ้งั้นนกเข้าได้นะ
หลังบ้าน
อะไรนะคุณนาทีจะมีอะไรนะ
เปรยและเขาเปรยละ
ทำตาเปิดเผยได้ไหมเปิดเร็วๆอย่าปิด
พี่นาทีเปิดเผยออกมาแล้ว
มานี่สวัสดีครับ
เฮ้ยเมื่อกี้ว่าอะไรสีเขียวบอกมาก่อน
ฮะ
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ให้มาจะปาดงอีกนะที่นี่ถิ่นใคร
ผมจะทำบ้าน
ทำบ้าน
อืม
คุณนาทีจะทำบ้านที่นี่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ให้นางรำใช่ไหม
อ่าพี่นาทีพูดแล้วนะคะ
ครับรับสู่ช่องเขาบอกจะอะไรครับพี่ครับตอนนี้กำลังหิวคลิปนะพี่นะครับเนาะ
ไม่ให้พลาดเลย ไม่ให้พลาดเลย
เอาครับลุงก็กำลังตรวจงานนะครับพี่เนาะ ลุงก็กำลังตรวจงาน
ไม่รู้แล้วเพื่อนทำแบบไหนก็เอาแบบนั้นแหละไม่ได้ว่านะคะ ของแม่
น้ำพง เด็กตัวด่วน
ทำแบบไหนเอาแบบนั้น
เดียวแล้วบอกว่า
แบบนั้นเนาะ
จ้ะ ไม่ได้ว่าอะไร
ตอนนี้จะตีฝ้าใช่ไหม
พรุ่งนี้จะตีฝ้า
ฝ้าฝ้ากับฝ้าแขวน
ก็มีการปรึกษาพูดคุยกันก่อนนะคะว่าใครต้องการเร่งด่วนอะไรยังไงนะคะก็จัดเรียงกันให้ถูกต้องนะคะ ก็ ล่าสุดก็คือพี่แอนต้องการที่จะ เข้าอยู่ให้ไวขึ้นนะคะโดยที่ว่าที่อยู่เดิมด้วยนะคะแล้วก็ลูกๆไม่ค่อยสบายด้วยนะคะ จากที่ต้องช่วยกัน มุงโครงนะคะบ้านของป้าฟื้นนะคะพรุ่งนี้นะคะก็ จะมาทำฝ้านะคะให้กับบ้านของพี่แอนนะคะ
ทีนี้ก็จะมีลำ
ก็ลุงไม่ได้เอาช่องของป้ามาใช่ไหมคะ
ได้มาครับ
ก็ถ่ายช่องบนโอมรอไปก่อน
เมื่อกี้น้องไอเดียมาแล้วนะ รับคุณพ่อมา
เย็นนี้เราก็จะมีลำ
ลุงก็กำลังคิดนะคะ ก็เรียกตัวช่างพงนะคะก็ถามว่าถ้าทำฝ้านะคะหนึ่งวันเสร็จไหมนะคะ ช่างพงก็กำลังดูอยู่ด้านในนะคะคาดว่าน่าจะเสร็จนะคะ น่าจะเสร็จก่อนที่จะ ไปช่วยกันนะคะมุง เออช่วยกันในส่วนของโครงสร้างนะคะมุงหลังคาให้กับบ้านของป้าฟื้น
ครับผมครับจะลงเป็นว่าที่สสนะครับ
ครับผม
อาจารย์ปาดงนะครับฝากด้วยนะครับเบอร์ห้านะครับ
บังเขาหมดเลยตัวคนนาที
บังลงสมิธเลย
เออ โอ้โห
เอาคนนี้
คนละวัน
เลเซอร์ อืมจับระดับ
ว่าดูละ
โอ้ช่างคงเป็นอะไรเนาะนะ
จับระดับ จะตีฝ้า
เอาอย่างอีกเลย
คำนวณว่า
ต้องต้องหาอะไร
โดนตา
ว้าย
นี่อ่ะ
มาแล้ว
นี่
ไม่เนี่ย
เอาละเอาลังให้ไปตั้ง
เออมันสูงกว่า
เพราะว่าเพราะว่าไอ้ไอ้ไอ้นี่มันมั่นคงกว่า ลังลังมั่นคงกว่านะ
จะใส่
เอาเอามาลงอีกหน่อย
โอเคไหม
สูงไปละมั้ง
สูงโหดมั้ง
เปิดเบิ้งเนาะ
เดี๋ยวเอา
สูง
อือหือวัดระดับ
ปรับลงมาได้เลยบ่
เอาไปที่ไหน
นั่นสิ
ปักลงไปแล้ว
ลองลองเอาเก้าอี้ลง
พักที่เดิมที่เดิมจ้ะ
เอากล่องไหม
ไม่ผมไม่ต้องพันล็อกอันนั้นนะมันปรับแล้วแล้ว
เขาตั้งกล่องไงฮาตาลิแนวใหม่ลูก
เสร็จแล้วค่อยเอาไอ้นี่ไป turn แทนไอ้เนี่ยแทนแทนเก้าอี้ไหม
เอานี่คืนที่ว่านี่เอานี่ใส่นี่เอาล้างตัวนี้ใส่เนี่ยล้างมันน่ะ
มามาเออน่าน่าจะคือในที่นี้
พวกเรา
อะไรมันพิษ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 นะครับ
ยังไม่ถึง
ยังถ้าถ้ายังไม่ถึงลองลองลองเอานี่ตั้งเอาเอาเอานี่อันนี้เปลี่ยนเหลี่ยมดิ
เราวัดนั้นได้บ่
เปลี่ยนเหลี่ยม
เราวัดระยะเอาได้บ่
เปลี่ยนเหลี่ยม
เออ
ลองลองเปลี่ยนเหลี่ยมแล้วเอานั้นขึ้น turn อีกทีอันนี้ขึ้น turn อีกที
เอากล่องมันขึ้น
นี่บูอ่ะ
ไม่แตกอะไรนี้
เออ
เอ้ย
คือเลยคือไหมคือไหม
นั่น
คือไหม
ว้าวโอเคเลยค่ะ
มันไม่เกิดนะนะมันพอดี
โตลงอีก
แล้วพอดีเลยเนี่ย
ไอ้นี้เราวัดเอาเราเป็นอย่างนั้นน่ะ
เอามันคือห้องอีกวะเนี่ย
มันไม่ได้องศา
มันไม่ได้กินข้าว
ไม่ได้ระดับน้
อ๋อถ้ามาลองนี่มันยังไม่ได้ระดับของมันใช่ไหมถ้ามัน
ำการนี่ก็ได้
ได้แล้ว
เอาแล้ว
ลุงพลก็ใส่ใจบ้านยูทูบเบอร์ทุกหลังนะคะ ที่กำลังก่อร่างสร้างตัวนะคะ
มันไม่เพียงไง
กำลังสร้างบ้านกันเนาะก็จะดูทีละหลังนะคะว่ามีความต้องการเร่งด่วน มีความต้องการที่จะสร้าง
มันรับได้
มากน้อยแค่ไหนนะคะ จะได้จัดการพูดคุยนะคะ
เอากล่องเครื่องมือลง
ทีมช่างนะคะ
วางไงกระดาษที่
อ่ะครับผม
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ กราบขออภัยถ้าพูดเสียงเบาไปนะคะ เพราะว่าแอดก็กลัวว่าเสียงจะเข้ามือถือพี่ๆนะคะ อาจจะเป็นการรบกวนเนาะก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ คลิปนี้ฝาก ที พี Skin ที พี Coffee นะคะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะคะ add ไลน์ ที พี Skin Official นะคะ อย่าลืมสั่งนำช่องอดิศรแฟมิลี่นะคะ คลิปนี้ลุงพลก็มาดูความคืบหน้านะคะ บ้านยูทูบเบอร์แต่ละหลังนะคะ ด้วยความห่วงใยคลิปนี้ไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์นะคะ สวัสดีค่ะ